เอ้ยไม่แหลกเว้ยเฮ้ย ไม่หลุดด้วย อ้าว มันอยู่ที่เกมโหดครับ เกม อัพ Hill Clim นะครับไม่หลุดโปรแกรมนี้ไม่หลุดเลย แต่มันจะมีกระตุกบ้างแล้วกัน 6,000 อ่ะไอ้60,000อ่ะคันนึงอ่ะ
ถูกถูก
ถูก นะครับเงินไม่มีสักอย่างครับนี่ เดิมเดิมเดิมท่อเดิมท่อเดิม แซกกันเลยดีกว่า เอ้ย
แฮกเลย
สาม เบิร์ดหลักห้ามา
เป็นลูกโต
โอ้แหลกครับแหลกท่านผู้ชม โอ้เฮีย ถึงตรงนี้แซดเลย รอใครตัดริบบิ้นนะครับ ก็มีอยู่ที่เดียวที่กูขึ้นไม่ได้ เอ้ย โอ้เฮียตัด แม็กที่เดิมมาแม็ก
ไม่ได้แค่นี้
โอ้ย ปวดขี้ไอ้สัส อีกนิดเดียวเฮีย นะครับ
แล้วลงไม่ได้
พอแม่งตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแซงให้ดู เราต้องอัปเกรดหลายล้อป่ะ
เพื่อน
ได้ นะครับมาแซดต่อ ที่นี่สอง รถแซดประจำถิ่นเบิร์ดมาแล้ว คือแบบคนขับแม่งคือแบบสีหน้าแบบ สุดยอด เก็บหมดเก็บหมด ดูเขาบ้างใครเป็นใครครับ โอ้นี่รถหรือเต่า มาแซดแซดแซดจัดแซดจัดไอ้เหี้ย โค้งสุดท้ายของกูมาแล้ว
ทำไม
เอ้ยขึ้นเอ้ยเหี้ยกูจะโอ้โหเกือบจะลงแล้วอ่ะ
อ่ะ
คือมันเกือบจะลงฝั่งนู้นแล้วไง
อ๋อ
มา โอ้ยมันต้องอัปเกรดที่อะไรวะ
เก็บเครื่อง
ไม่กูอัปเกรดตรง มันต้องอัปเกรดล้อดิ ล้อแม่งค่อยแบบปื๊ดปื๊ดลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอ้ครับมาจบที่เดิมอีกแล้วครับ เห็นป่ะไอ้ห่าด้วย เซ็งมาก เข้ามาทำสักกระเบือครับเดี๋ยวๆไม่กว่าอัปเกรดล้อว่ะ มา นี่
ล้อเป็นไงวะ
เหมือนเดิม กูแค่แบบให้มึงตกใจเฉยไอ้เหี้ย นี่อัดเกมไม่แหลกงี้ค่อยมีลมเล่นหน่อย นี่ขนาดไม่แหลกนะ มาโค้งสุดท้ายของเรา เอาไม่ใช่ว่ะ อ๋อ
เนี่ย
บอกแล้วอัปเกรดล้อเฮียกูก็โง่ไปอัปเกรดเครื่อง มึงบอกเองเฮีย
อ่ะก็เก็บเครื่องดิ
กูไม่ได้อัปเกรดเครื่องกูอัปเกรดล้อไอ้สัส
โดดไปทีโดดไปทีโดดไปที
แซดสามล้อแซด โอ้ย มาซบเลย
ดัง
นะครับดังป๊อกเลย อัปเกรดล้อให้เต็มดีเปล่า มาต่อ มาแซดเลยนะไม่รอเขาเนี่ย เสียงเครื่องโคตรเก่าเลยนะ บอกเวลาอีก3 ล้อแซดสเปซขึ้นเลยครับ ผมต้องไปไกลกว่าเดิมดิ ไม่เอาอย่างนี้อุ้ย แรงเครื่องโค้งสุดท้ายของเรา นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นไปได้ครับ อันนี้1,600ครับท่านผู้ชม เฮ้ยดูรถนี่ นี่ อย่าให้กูแฮกไปเลย วะมอนเตอร์ดูนี่ 200,000นี่รถหรืออะไร ไม่ลดหรือลด จะเข้ามาทำสกอร์แล้วโอเค 1,500นะครับ โอเค แซงกันต่อเลย เป็นไงเป็นไง แซงเลย โอ้ตายตรงไหนไม่ตายตายตรง ไม่ถึงครึ่งแมปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่สวยเลย โอเคครับก็วันนี้ก็จบไปที่ part แรกนะ บาย